เฮ้ย ทุกคนครับ เห็นหน้าผมไหมครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะมาถ่ายนะครับ คือว่าตอนนี้บ้านแมงเม่าเยอะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลย เมื่อกี้เห็นหน้าผมไหมหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะผมใช้กล้องหลัง นี่ครับ แสงไฟนะครับ แมงเม่าบินอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวบังแสงให้ดูเลยนะ แมงเม่าไต่ตรงนี้อยู่ แกล้งมันสักหน่อยดีกว่า มันไต่มานานละ ผมก็รู้ว่ามันอยู่นอกม่านครับ ว่าจะอยู่ในม่านผมอะ ผมก็เลยตบมันนะครับ แล้วมันก็ เนี่ย เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะไปโหลด Minecraft นะครับ นี่คือ Minecraft เก่าฮะ ก็อยากลบมันทิ้งว่ะ วางไว้ที่ถังขยะปุ๊บ หายปุ๊บไปเลยนะ ก็เข้าไปที่ Google Chrome ครับ ผมอาจจะถือกล้องไม่นิ่งหน่อยครับ เพราะผมไม่ได้มี นี่ค่ะตั้งกล้อง แป๊บนึงครับ ผมขอเวลาแป๊บนึงฮะ ก่อนทำอะไรไปรออันไหน ไม่รู้ทุกคนมองเห็นหรือเปล่านะ ถ้าผมจะใส่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยขยับก็ได้นะ ทำไมมันเงยหน้าไม่ได้ เออ อย่างนี้ก็ได้ครับ โอ้โห ทำไมจอคอมมันแบบบู๊บู๊เลื่อนอย่างนี้อะ ผมกลัวตาเสียมาตอนนี้ Minecraft Demo อะ ต้อง Minecraft Pocket Edition ดินะ อันนี้คือหันไปทางนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ นี่ครับ แอปพลิเคชัน Google 2018 ไม่ ที่ผมโหลดมันเป็น Minecraft PC นะ เฮ้ย Minecraft เออ ถูกแล้ว นี่ไง นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ นะครับ Minecraft PC ตึ๊บ แล้วผมก็ต้องกดไปอันแรกนะครับ เนี่ย ดาวน์โหลด Minecraft นี่ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับตรงนี้ เพราะผมนะได้ซื้อแล้วเรียบร้อย โอ้ โลโก้ Minecraft ทุกคนลองมองว่าตรงนี้อ่ะ เป็นมุมห้อง เป็นแบบเหมือนมุมด้านใน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นด้านข้างเนาะ เหมือนจริงอะ โอเคนะครับ โบก็มาดาวน์โหลดกันเลยฮะ ติ้ว ฟึบ นี่ครับ ด้านล่างนี้ ไม่รู้จะโหลดได้หรือเปล่านะ ก็รอมันก่อนนะ กำลังเปิด Minecraft เนฟ เนฟ อะไรของมันเนี่ย Yes ติดตั้งอยู่ครับ หน่อยกลัวตาเสียมากตอนนี้ครับ กลัวตา โอ้ย อีแมงเม่า โอเค ผมก็จะกดปุ๊บ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ รอแป๊บนึงอะนี่ ดูอยู่ฮะ ทำไมมัน ว้าว ยังเป็น Play Demo อยู่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมชอบมาครับ แนวชีวิตรอดนะ นั่นก็เป็นเวอร์ชั่น 1.11 นะฮะ ความจริงผมจะเอา 1.16 นะ แต่มัน โอ้ my god อันนี้ก็ โอเคฮะ มาลองเล่นกันดูฮะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งฮะ รอช้าเหมือนเต่าผลิตเกม ดูสกินสักหน่อย สกินนี่มันไม่ยะ ต้องเป็นไม้ครับ แต่ไม่ว่าผมดูเหมือนมีหลายอันจากรึบ โอเค รอแป๊บนึงฮะ ไอ้เขียวๆ แน่มาแล้ว กดกากบาทออกก่อนนะ รอแป๊บนึงฮะ หน้า โอ้โห หน้าจอฟ้าหมดเลย ดูคลิก นั่นคือปิดวิดีโอ ยัง มันไม่ใช่ มันต้อง ให้ผมใช้ในมือถือนะ นี่ครับ นี่ Mojang Studio นี่ครับ นี่คือ Mojang ฮะ ได้แล้ว วับ ว้าว วับ แล้วก็กางขาตั้งนะฮะ กางขาตั้งอะ ต้องจ่ายตังค์ก่อนอะ เนี่ย เพลย์ นี่คือเพลย์ไปเลยฮะ คือไม่ต้องอะไรเลย ไม่ต้องไปปรับครีเอทีฟ ฮาร์ดคอร์อะไรเลย ก็รอมันอย่างนั้นแหละ เออ รอโหลดโลกนะครับ คือผมจะบอกอะไรให้นะ ผมเล่นได้แป๊บเดียวครับ อีกไม่นานจอคอมก็จะค้างแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องเล่นให้ทุกคนแป๊บเดียวนะ ผมต้องเล่นแป๊บเดียวนะ แล้วก็เอาไปนะ เร็วๆ ดีเว้ย เฮ้ย เร็วๆ เออ 100 แล้วครับ ทุกคนเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ในคอมนะ แล้วพิมพ์มาว่า Minecraft PC นะครับ แล้วก็กดอันแรกเลยครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ แต่ทุกคนจ่ายเงินหรือยังไม่รู้นะ แต่ของผมชอบเล่นเดโมนะครับ มันเขียนอย่างเงี้ย ภาคทดลองนะครับ มา ฮ่าฮ่าฮ่า มาแล้วจ้ะ กดไปตรงนี้นะครับ คอมผมจะแหลกนิดนึงอะ ทุกคนจะน่ารำคาญไหมอะ ดู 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 ขอขุดเหล็กหน่อย เอ้า โอ้ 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 my god โอ้ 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 my god เฮ้ย โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ ก็ใกล้จะเช้าแล้วครับ วิธีให้มันเช้าเร็วๆ คือวางเตียงแล้วก็นอนไปเลย โว้ ไม่ต้องสนอะไรแล้ว ไม่เมาโห เมาเรืองแสงอะทุกคน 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 ไปตัดต้นไม้ครับ ไปตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ เงียบ เอาไปย้อมสีนะครับ ไว้ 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 แหลก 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 ไว้ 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 แต่ตัดต้นไม้เสร็จแล้วผมก็พอละ ตอนนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นนะ อ่าฮ่า ไม่ต้องไปอาเหล็กด้วย เอา คุณไม่ไปอีก อุ๊บ โอ้ย ทำไมกดชิปพร้อมกัน แล้วก็อันนี้มันไม่ได้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เพราะพอดีว่าคอมผมมันโคตรเก่าเลยครับ มันเก่ามากๆ เก่าขนาดไหน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ